สวัสดีครับ ก็อยู่กับกิดเบ็ด168นะท่านผู้ชม ขอแจ่มๆหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ไปที่น้ำเงินทีไม้นี้ 3K ครับ วัดใจไปเลย มาหรือเปล่าครับไม้นี้ โอ้โห 99 ยังถ่ายเกมอีกเนาะ <laughs> นึกว่าจะแบบว่ากินนิ่มแล้วนะ ย้ำไปหนึ่งไม้เลยแล้วกันนะครับ ย้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับ มาหรือเปล่าท่านผู้ชม จื๊บมาครับท่านผู้ชมมี8มีกล่องวะ โอ้โหท่านผู้ชม 2-0 8กับกงมาด้วยกันก็ได้นะเมื่อกี้นะ <laughs> เราเปิดกงมาก็ได้เมื่อกี้ ไปอีกทีครับท่านผู้ชม ไม้3มาหรือเปล่า หน้ากงกับหน้ากงครับ เราแค่2เขาบอดนะ โอ้โหพอครับท่านผู้ชมขอยอมแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ